เงียบ
เงียบเนาะ พร้อมแล้วจ้า
ตัวแรก
ทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมครับ ทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมนะ
สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดี FC นะครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เอาที่รอคอยกันทั้งประเทศเนาะ
ครับ
สำหรับลับอิสราเอลนะครับ บ่าวอิสราเอลคนฝากมาให้นะครับ สำหรับตัวเลขจะผิดจะถูกพี่น้องก็พิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวเลขงวดที่แล้วก็ถูก งวดนี้ก็สิถูกบ่ถูก 100% ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ บอกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
จ้ะ
นะครับ สำหรับเพิ่นก็ฝากมาให้แอดมินก็มาบอกต่อ FC นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 7 นะครับ เพิ่นถืกมาแล้วหกงวด นะครับผม ส่วนมากเพิ่นจะถืกสามตัวตรง สามตัวโต๊ด งวดที่แล้วเข้าแค่สองตัว
ค่ะ
92 บนนะครับ งวดนี้ก็ขอภาวนานะครับ พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ศรีเฉลียด ขอให้แตกสามตัวเด้อพี่น้อง สามตัวบน สองตัวล่าง
จ้ะ สาธุ
นะครับ อ่ะ พี่น้องเตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับ
เขียนในพร้อมกันก็ได้นะครับ
9 โมง 7-8 นาทีแล้วนะครับผม อ้าว ตัวเลข
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
มาตัวเลขจะถูกใจไม่ถูกใจพี่น้อง
พิมพ์คำว่าพร้อมด้วย
ถ้าถูกใจก็ขอคำว่าชัยโยอย่างนี้นะครับผม สามตัวแรกนะครับ สามตัวแรกเด้อ
ใครรับเลขไปแล้วก็พิมพ์สาธุนำเลย
ลงพิมพ์พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมครับ
สามตัวแรก หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง สามตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนี่เหมือน
จะได้สิบอก
หนึ่ง
เร็ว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 
สี่
สี่ อ้าว
<laughs> 14 นะครับ
14
14 เด้อ 14 แล้ว หนึ่ง
หนึ่ง เอาหนึ่งอีกก็
141
หนึ่ง หนึ่ง สี่หนึ่ง
141
โอ้
นะครับ
จะโดน
ถูกใจนะครับ ตัวเลขถูกใจไหม
ถูกใจแล้ว ถูกใจสี่ครับ ถูกใจสี่
141
ชุดที่สอง
พิมพ์แล้วครับ
สอง
สอง สอง ชุดที่สอง
หันมาทาง
แปด
สองแปด
28
เอาละ เอาละ
28 อะไรครับ จะเป็น 28 อะไร
ชุดที่สอง
สามตัวชุดที่สองสามตัวชุดที่สอง
ครับ 283
สาม
14
ครับ
28
283 นะครับ
283
หันมาทางนี้เนี่ย
ครับ 283
141
คอมเมนต์เนาะ
2
83
141 283
พิมพ์นะครับ ในไลฟ์สดพิมพ์หน่อยเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง
สามตัว 141283
สามตัวครบไปแล้วนะครับ สองชุดนะครับ มี 141 กับ
หนึ่ง
83
4 1
ครับ
2 8
สาม
3
สองชุดครบแล้วนะครับ
ฮะ
ย้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอาฝั่งนี้เนาะ
เอาฟัง
1 4 1 2
0
8 3 ถูกใจไหมครับ ตัวเลขถูกใจไหม
3ครับ
นะครับ
ตัวค่ะ
พร้อม ทีนี้สองตัวเนาะ
สองตัว
นะครับ ชุดล่างสองตัวอย่างเดียว บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง
ล่างอย่างเดียว
ครับ ล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับสองตัว
นะครับ
สองตัว
ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว
ดูล่างอย่าง
พร้อมหรือยังครับลุงพิมพ์
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
สองตัวล่างครับ
ครับ
ใครโทรเข้ามาเนาะอย่าเพิ่งโทรนะครับ
5
5
5 5
5 นะครับ 5 เด้อ
ครับผม
สองตัวล่างนะครับ
สองตัวล่างอิสราเอล
ครับ สองตัวล่าง
นะครับ มาแล้ว 5
ครับ 5 นะครับ 5 5 5 5 5 5
ครับ 5 5
ครับผม
5 4 54 ครับ 54 เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ
54
54 นะครับ 54 เด้อ
เลขแรก 54 นะครับ
ตัวสุดท้ายจะเป็น 5 อะไรครับ
ชุดแรก 54
นะครับ
พิมพ์เงินก็มาเด้อ 54
54 นะครับ
ครับ
นะครับ อ้าว
ชุดที่หนึ่ง
ชุดที่สอง
ชุดที่สองตามมา
ชุดที่สองตามมานะครับ 5 5 อีกนะครับ 5
5 มาอีกแล้ว
5 นะครับ 5 เด้อ
5
5
5 เต้น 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 เต้น
1
5 6 6 5 6 นะครับ ครับ นะครับ
ครบเรียบร้อย
54 56 นะครับ อ้าว โอเคนะครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมพี่
โอเคครับผม แค่นี้
ตัววิ่งมีไหมครับ
ไม่ให้ครับ ไม่ให้วิ่ง
ไม่ให้ ไม่มีเนาะ
ครับผม
มีแค่นี้ แล้วก็สามตัวก็ไปตัดด้วยเด้อ
ครับ
มีสองชุดนี่บ่ครับ
แค่นี้ครับผม
เดี๋ยวกำลังพิมพ์อยู่ มีแค่นี้
งวดที่แล้วตั้งหลาย
ขอย้ำ
ไม่มีครับ
แค่นี้ครับ งวดที่แล้วก็แค่สองชุด
ลับอิสราเอลไม่มีหลายชุดนะครับ มีแค่นี้
งวดที่แล้วก็สองชุดเอง
ขอ
แม่นบ่
อิสราเอล
ใช่ แต่งวดนี้
สามตัวมี
มีสองตัวมา
ย้ำอีกรอบนึงนะครับ
ครับผม
สามตัวลับอิสราเอล
อ่ะ
1
1
4
1 4
1
1 4 1
ครับ 141
ครับ ชุดที่สอง
ชุดที่สอง 2
2
8
8
3
3 283
283 ครับ
สองตัวล่างครับพี่ สองตัวล่าง
สองตัวล่าง 5
5
4
5 4
ครับ 5
5
6
6
ครับผม
54 56
54 56 นะครับ
สองตัวนะ 56 อิสราเอลครับ อิสราเอลครับ
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขเลย
โชว์ให้พี่น้องเลยเนาะ
พิมพ์เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดู เดี๋ยวจะว่าไม่เขียนให้ดูเนาะเขียนให้ดูเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ลงพิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับ
ไปตลาดเรียบร้อยเด้อค่ะ
ถูกต้องบ่เบิ่งให้ผมแน่
ครับ เพราะว่า
ตัวหัวคือบ่โชว์
นี่ครับ ของแท้อยู่พี่
ของแท้อยู่
ของแท้อยู่พี่ ของแท้ ของแท้ ของแท้
เป็นบัวไหนไหน
ครับ ของแท้ครับ
นี่ของปลอมหมดนะ
อันนี้ของปลอม อันนี้ของปลอม ของแท้อยู่พี่เด้อพี่น้อง ของแท้อยู่พี่เด้อ เป็นไรเพราะว่าผมต้องไป นี่ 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 ของแท้รับอยู่พี่ เอานะครับ
รับ
เออ เห็นไหมครับ เอา
นี่ของแท้
ของแท้
นี่ของแท้มาก
เอา ครับ เอา
ขอเพิ่นไกลๆ ได้
นี่
นิ่งก่อนครับ กล้องเยอะ
ต้นฉบับครับ อันนี้คือต้นฉบับเด้อทุกคน
มาจากอิสราเอลเลยนี่
ครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ
อันมาทางนี้นะจ๊ะ เอฟซีทางนี้ก็เห็นเนาะ
เอาช้าๆ พี่น้อง
ช้าๆ เอา
ช้าๆ ช้าๆ
เดียวกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ย เห็นไอ้ตกใจหมด
เอา
ตกใจหมดเลย บอกว่าของแท้อยู่นี่
ค่อยหันมือครับ โอ้ น่ะ
เอา นิ่งๆ ก่อน นิ่งๆ
เอา นิ่งกันนิ่ง เอา
บน 141
ครับผม
283 นะครับ ล่าง 54 กับ 56 นะครับ
นี่มันตรงกันบ่ โอ้ย ตรงอยู่ตัว
ครับ
141 283
ผิดด้าน
ต้นฉบับ ต้นฉบับ
กรกฎาคม 68 เนาะ นะครับ ก็ขอมีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คนนะครับ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ขอให้
อยากรู้ว่าบ่าวอิสราเอลคนนี้หลบระเบิดอยู่บ่
ตอนนี้เพิ่นก็จักสิหลบบ่หลบแล้วครับ ผมจะโทรหาเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดลงจากไลฟ์สดก็จะโทรหาบ่าวอิสราเอลอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ โทรไปหาเพิ่นเพื่อให้เพิ่นยืนยันว่าเพิ่นมักตัวใดชอบตัวใด
ค่ะ
ครับ จังหวะที่แล้วเพิ่นก็เน้นไปที่ 92
ค่ะ
นะครับ เน้น 92 ก็ออก 92 อีหลี งวดนี้ว่าเพิ่นจะเน้นตัวใดกัน ก็รอติดตามทั้งทุกช่องนะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ตัวเลขได้กันทุกคนแล้ว
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณ
สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ ก็ขอตัวเลขนี้เป็นรางวัลที่ 1 นะครับ สามตัวสองตัวนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม
สองตัวเด้อ